น้องปลามาตรวจผลงาน
<laughs> ชักค่ะ
อ่าสบายดีเด้อทางสร้างเด้อ
อื
โอ้ย
ม บ่น้องปลาเพชรช่องห้อง
งามเนาะ
ห้องไฟห้องไฟแน่นี่
ห้องข่อยผู้เดียวนะ
ฮะ
ห้องข่อยผู้เดียว
สอบนี่น้องปลาเนี่ย
กะว่าสิพ่ออยู่บ่นี่
ประมาณจัก สิบปลายสอบเนาะพอซ่า
แม่น
สิบห้าสอบเนาะ
แม่น
เนี่ยจักชอบ
สาม สาม
สิบสามสอบพอ
สิบ
ซื้อคนแก้สิสาม
เอามาอีกสิบห้าสอบ
สุขสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อเพื่อนพี่น้องเนาะ เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็มาอัปเดตเบิ่งทางเฮือนน้องปลามันก่อนเนาะบ่าวสีพ้องก็เนื่องจากว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะหว่านข้าวหว่านน้ำแล้วก็บ่ได้ค่อยมาหาน้องปลาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ มาหาน้องปลากับเฮือนน้องปลาถือว่า สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ยก็ หรือว่าเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะนอกจากจะ ถึงขั้นใดแล้วพี่น้องเอ้ยก็ไปติดตามรับชมกันเลยเนาะพี่น้องเอ้ย บ่าวสีพองก็เดินทางมาฮอดทาง เฮือนของน้องปลาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่ได้อ่ามาหาน้องปลาก็ได้ เกือบเดือนหนึ่งนะพี่น้องเอ้ยเกือบเดือนหนึ่งนะเนาะก็เบิ่งติดตามเบิ่งอยู่เนาะทางคลิปเบาลีเพิ่น หรือว่าทางสาวแก้วเพิ่นมาหาน้องปลาหรือว่าทางเบาทาทาง อ่าสมุกดาก็มาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็ได้ติดตามเบิ่งคลิปน้องอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าเฮาก็สิ มาถ่าย มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อมิตรที่ว่าบ่าวสีพองได้มาเนาะก็บ่ได้มาหลายๆมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยอ่ะก็ไปติดตามชมกันเลยว่าเป็นจังไดเนาะทางเฮือนของน้องปลาเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่าวสีพองมามื้อนี้ก็มากันก็หลายคนอยู่เนาะทางบ่าวทา หรือว่าทางบ่าวสุกนาพี่น้องเอ้ยกับทีมงานนี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าเด้อพี่น้องเอ้ย นี่เฮือนน้องปลาถือว่า เพิ่นฮอดขั้นใดแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าบ่าวสุกสบายดีเป็นจังได ไป
สบายดี
อ้าวเด้อแล้ว
มาสีฟองพี่น้องเอ้ย
เจ้าทายแล้วหรือว่าเจ้าน่ะ
ละถ่าย ภาพทางเรือทางชาติเพิ่นแล้วเป็นทีมห้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
อัป อัปเดตเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
โอ้ถือว่า
อ่า
ได้จักนาทีมากินแล้วคลิปหนึ่งนะบ่
แม่นได้คลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะเข้า
อืมโดยมื้อนี้ก็มากับบ่าวสุกเนาะ
เจ้าเข้าไปหาเพิ่นเบิ่งดูทางสร้างเพิ่นผู้เป็นจังใด
โดย โดยเดี๋ยวบ่าวจิพ้องก็สิมาอัปเดตเหมือนกันเนื่องจากบ่ได้มาหลายมื้อ
<laughs> คือกันพี่น้องเอ้ย
<laughs> เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เอาโอเคเด้อพี่น้องเด้อโดยสบายดี
เจ้าอ่าสบายดีเด้อบ่าวสุกโดยโดยโดยไปพี่น้องเอ้ย ก็ไปเบิ่งไปชมกันเลยว่าเป็นจังไดเนาะ ปาติโตพี่น้องเอ้ย อ้าสิขาดเดืออย่างเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวโตคักๆเบิ่งเดียวตัดภาพไป อ่ากล้องหลังก่อนอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย อ่าเข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวสีพองแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้บ่าวสีพองนี่เด้อเนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวสีพองเนี่ยพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดติดตามบ่าวสีพองเนี่ยเนาะสำหรับคลิปนี้อ่ะกลับไปติดตามชมกันเลยว่าเป็นจังไดพี่น้องเอ้ย โอเคตัดมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสิ เยื้องไปอ่าไกลๆก่อนพี่น้องเอ้ย เอาสิยืนเบิ่ง ทางทางพี่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิ ส่องเข้าไปเบิ่งทางเฮือนน้องปลาพี่น้องเอ้ยนี่ ปลาคือมืดแท้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ก็ แล้วแล้วเนาะถือว่าขั้นตอนนี้สากไปจักพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอาไป อ่าติดตามรับชมกันเข้าเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยว่าเป็นจังไดเนาะ หลังจากว่าสิพองก็บ่ได้มาหลายมื้อเลย ป้าติโต สบายดีเด้อสร้างเด้อ ป้าขั้นตอนโบกนี่เนาะ พี่น้องเอ้ยป้า
ไป พอพอทางเราสิพอ
บ่ได้มาหลายมื้อเลย
สบายดีเด้
<laughs> อ่าสบายดีโดย
อโอ้ยทางว่า
เช่นกันว่าทาเพิ่น ป้า
อะไรวะ
เริ่มสาบเมื่อวานนี้บ่หรือว่าจังไดนี่
สี่มือเลยได้
สาบเด้
แม่น
อ๋อ สาบเมื่อสี่มื้อ
ห้องละสองมือตรงไหน
ไล่เอาเป็นห้องสองมือสองมือเนาะ
แม่นเลย
ถ้าห้องนอกสิไล่ดอกห้องนอกนี่
แม่
แม่นเลย
พอเป็นโลกอะไรเนี่ยนี่เวียนไปเวียนมา
แม่นแม่นแม่น
<laughs>
จะสิเป็นวินเลย
หนึ่งสองสาม
มันอยู่ในแหละมัน
เอ้า
นั่นเนาะมัน
สี่
ขั้นสองห้องเด้
นั่นแหละ
อ๋อ
มันก็เลยสร้างในนึง เดี๋ยวออกไปทางนอกก็สิไว้ดอก
เอาอันนี้
พอเลย
ช่วงนี้มันบ่แดดเฮาถ้ามันหนาๆเนี่ยมันใช่เดะมันสิหยุดเด้เนาะ
แม่นกระซ่าน้ำ
มันต้องช้านำอีกเด้บาดนี้
มามันโมเหงเนาะพอสร้างเนาะ
มันบ่แห้งได
เฮามันโมเหงเฮาปั่นมันแตกเนาะ
แม่
แม่น ขึ้นมาปาดมันโค้งโคบเลย
<laughs>
ถูก
ปาดนาย
อืม
แม่นแม่น
มันต้อง
ตาจะพอแห้งเลย
ต้องท่าอีกเด้เนาะ
มันก็เลยเฮ็ดให้ซ่าเนาะ
แม่นเลย แม่น
โอ้
อื
แม่น
ม
คือว่าเราต้องให้มันแห้งมัน มันมาสมัครก่อนอันนั้นเขาจะปั่นมัน
มันอยู่ด้านนอกนั่นบ่โดนดอก
โอ้อยู่ข้างนอกเนาะมัน
มันมีมีอากาศเข้ามัน
กระบดคำฝนบ่ตกใส่ก็ไว้อยู่เนาะพอสร้าง
แม่นมันอากาศถึกมันได้อยู่ในแล้วมันอากาศบ่เข้าพอดีป้าหวานนี่
ข้างนอก
ตายพอแห้ง
<laughs> เพื่อสิแห้งดิ
สองฝาขับมับ
เออ
คำสั้นก็สิไว้ดอกเนาะ
แม่น
มาแล้วคักแท้ มันบ่หนักบ่นี่ย่อไปนี่
โอ้ยบ่เว้าเลย
<laughs>
มามาตรฐานเนาะ แต่ว่าหามไปสบาย
คือบ่ใช้แบบแบบแบบอันสองขาค้ำเอานะ
โอ้
อันนั้นช่วงที่ย่อง่ายกว่าสิว่านี่อันนี้ช่วงที่หนักจ้ะ
บ่นักบ่ได้
คัน
อืม
คันสบายแล้วสิ อยู่กับมั่นใจเนาะ
แม่นเลย
คักก็เป็น
ขออนุญาตเข้ามาถ่ายเบิ่งเด้อทางช่างเด้อ อ๋อเพิ่นสาดทางในพี่น้องเอ้ย แล้วเรียบร้อยเนาะ ปาเด้อ
ผสมอีกบ่ล่ะ โอ้ผสม
เมื่อวานนี่บ่จักชอบเมื่อวานนี่ก็บ่หลายอยู่บ่
เพราะว่า
สามเมื่อวาน
อืม
วันสามนี่แหละ
โดย
นี่ฮะมาสอบหนึ่ง
ข้าวเศร้าเอง
อืม จับ
ผานี่เพื่อสิแห้งโอ้เบิดมือได้เนาะ
โอ้มันหนาทำคืนนี่ยังว่าเลย
แข่งขาเนาะ นอนเลย
อืม
หนานี่
หน้าบัดเพื่อนสิแห้งเด้
น้ำมงปูนใหญ่
ทรายจักอันอันรถนี่ ทรายสองตะปูนสอบหนึ่ง โอ้
อ๋อ นี่
ทรายสองต่อปูนสอบหนึ่งเนาะ
กรรมกรรมกรผสมปูนบ่นี่
แม่นแม่น
เอ
ขึ้น
อ
ขึ้นปูนสองคนบ่สีพองไง
ขึ้นมากันหมดเปลี่ยนกันเมื่อไรเปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกัน พระเจ้าก็ขึ้นปูนเป็นคือกันบ่เจ้ากะ
เป็น
โอ
อื้
ได้
ม
เก่งเด้อเจ้าเนาะ
ครับ
เปลี่ยนกันนะใครเมื่อก็เปลี่ยนกัน
นี่
เออ
อันนี้ปูนเครื่องบ่นี่
แม่นเครื่องเศร้านี่
อืม
เครื่องใช้น้ำบ่คือเปียกนี่
ใส่น้ำ
โอ
มัน
ทำบ่
้
เพราะว่า
ใส่น้ำบ่ออกมานี่
ทรายมันนั่นเนาะ
<laughs> ใช่มันชุ่มเนาะ
แม่นทรายมันเปียก
ใช่มันชุ่มมันเปียกต้องเครื่องใช้น้ำ
เลยเนี่ย
โอ้เอาจังใดก็สู้ๆช่างเอ้ย
โอ้ย เนาะ
คือว่าหน้ากับธนดำบ่
แม่ยังยังบ่มีน้ำ
นะช่าง
ยังบ่มีน้ำอยู่
กล้าจะยาม
อืม <laughs>
เดี๋ยวฝนตรงนี้ตกบ่ค่อยดีเนาะ
แม่น่ะบ่พอดีบ่ได้
โอ้ยไม่เอาเด้ออยู่บ้านโคกเด้อ
ไม่เสียตีมาเด้อ
ชื่อน่ะชื่อบ้านโคกอยู่ชื่อน่ะ
แม่น
แต่ว่าบ่มีน้ำเนาะ
คือน้ำนี่เต็งบ่ตก
อันนี้ก็บ้านโคกคือกัน
โอ้ย
หากทางอันขี่มาเมื่อกี้ก็น้ำอังเลยน้ำ
แม่นตกได้เขตแถวทางมานี่
หลายดิ อืมมาเข้ามาพี่เด็ก
แม่น
โอ้ฝนบ่หลาย
แถวคอยมันบ่มี แถวทางมานี่ตกเขาก็จะได้ดำให้ดำนามัน
อืม อ๋อสบายดีน้องปลา ปลาน้องปลามากวดเบิ่งงานเองมื้อนี้บ่ล่ะ
อ่าเจ้า
อ่าสบายดีเด้อโดย
เจ้าคือมาไว้แท้เนี่ย
อ่า สบายดีสาวแก้ว
สบายดีเด้อสาวแก้วเนาะ
โดยสบายด
อ่าสบายดี
โดย
ี
เช่นกันนะสาวแก้วเด้อ
น้องปลามาตรวจงานเนาะ
อ่า <laughs> ทักทาย
อ่าสบายดีเด้อทางสร้าง
เช็คงานเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้าสบาย
เด้อ
อื
ดี
ม
โดยมาโต
โดย
เธอได้ข้าย่อยเลยสั่ง
โบกแล้ววันนี้เนาะ
แม่เลย
โดยเอาเอาไปเลยเนาะ
อืมเอา เด้อ
เอาเบิ่งอยู่น้องปลาทางในผ่านอยู่บ่
อืม คือว่า
ฮะ
น้องปลาเฮ็ดช่องห้องอันนี้
โดยบ่ผ่านก็ผ่านเอาบ่
ฮะ
อากระโบกทางในบ่
บ่น้องปลาเฮ็ดช่องห้อง
ผ่านแล้วเนาะงามเนาะ
ห้องไฟห้องไฟแน่นี่
แล้วแล้วตรงไหน
ห้องข้อยผู้เดียวนะ
ฮะ
ห้องข้อยผู้เดียว
ทางในแล้ว
แม่น
โบกข้างนอก
โอ
แม่น
้
เอ้าบ่อยู่คนเดียวเฮ็ดห้องช่องห้องปัน
โบกห้องก่อนเนาะ
อ้าวก็เครื่องหั้นเด้
แม่นเลย
ฮะ
ไว้เครื่องหั้นเด้
ได้จังมือแล้วโบกนี่
อ๋อห้องไว้เครื่องนำ
หามือนี้ละ
เอาไว้เครื่องไว้คอ
โอ
อ้
จักคนสร้าง
ืม
โบกสาม
นึกว่าน้องปลาเฮ็ดเพื่อไผเด้ช่องห้องว่า <laughs>
เป็นผู้ใหญ่จังเรียน
เออโดยเอา
อ้าวนะว่าน้องปลาบ่ได้เฮ็ดน้ำกันบ่
โอ้เพิ่นเมื่อเห็ดน้ำมันเพิ่นเลย
โอ้ เพิ่นเมื่อบ้านบ่ปลา
อืม
แม่น
เพิ่นมาปลูกมันบ่
เสียหญ้าหุ่นมัน
โอ
เนื้อเสียหยามันแล้ว
้เพราะว่าช่วงนี้มัน หญ้าเกิดได้เนาะ
แม่นเลย
อ๋อคันสิเอาแต่นี่ได้พัด พังมันบัดนี้
บ่ได้ บ่ได้อีกที่
แม่นเลย
อืม เอายาฉีดรถยังบ่ได้บ่พอจาง
โอ้ยหมอควายเขาหลายเขาบ่ให้ฉีดดอก
โอ้ อืม
อืม คือว่าปูนเพิ่นยังเท่านี้ว่าปูนนะ
เลย
แม่นเลย
อืมยังเหลือจักสอบนี่น้ำปลาเนี่ย
อืม กะว่าสิพออยู่บ่นี่
บ่พอแล้ว
บ่พอ
ต้องมาอีกเด้อเนาะแม่น
อื
แม่น
แม่น
ม โดยโดยโดยพี่น้องเนาะ
มาอีกประมาณจัก สิบปลายสอบเนาะพอสร้าง
แม่น
สิบห้าสอบเนาะ
แม่น
สาม
อืมเจ้าคือกล้าถือแท้
ห้า
<laughs>
เจ็ด
ว่าแล้วทางนอกทางนั้นได้ได้บี้แล้วบ่
เพราะว่านี่กะมันกะเพิ่นไล่ขึ้นมาเด้เนาะพอสร้างเนาะ
สิไล่อยู่ทางในเนาะ
สาม
ยัง
แม่น
เนี่ยจักชอบ
จักสอบ
สาม
สิบสามสอบพอ
อืม
หรือคนแก่สิบสาม
เอามาอีกสิบห้าสอบ
ประมาณนั้นแหละของแม่เอามาก่อนนั่น
พอดีเลยเพราะว่าประมาณนั้นแหละ
สามสิบสอง
เออ
ของเพิ่นไปจับเหลี่ยมน้ำแน่เด้
อืม
อืมจะเบียมเซา
แม่น
แม่น
ก็เพิ่นจับเหลี่ยมงามซ้ำ
มานั่งเผาอยู่ซั่นหน่อยเพิ่นว่าอ้าตะเพิ่นเฮ็
บุกเสาอีกเนาะ
อืม
ดงะเฮือนบ่งามเด้อันคันแม่นเจ้าของเฮือนมานั่งเผานี่มันเผาเด้
อืม
<laughs> ว่าหยอกเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นถามมันแห้งยังปั้นนะบัดนี้เนาะ
แม่น
แม่น
อืม
ปาดแล้วก็ปั่นแล้ว
ห้อง
บ่
แต่ว่าลม
นี้แล้วก็ย้ายมาห้อง
ปาดบ่ได้ดอก
แต่ว่าลมมันแห้งแล้วบ่มันทำบ่สร้างมัน
นี้บัดนี้ ยับได้ไหมสิเจ้าบัดนี้เพิ่นสิยับมา
ยัง
อืมเงียบมาที่บ่บัดนี้
พี่ไปจัก
ไปห้องนั้นแล้วก่อน
โอ้เลย
โอ
อ๋อขนาด
้
ขนาดบ่มีแดดได้สร้างยังฮ้อน
โอ้
<laughs> เอาระวังเด้อ
โอ้อยู่
ได้บ่
ป้าสอนเพิ่นได้อีกละสอนเพิ่นได้ลูก
เด้อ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 
อ๋อ
ปลุกน้ำบ่
โอ้ทรงสินักซ้ำมีแต่ไม้
แม่น
ไม่ไม่เชื่อได้เนาะนี่
แม่นเลย
เบิ่งเบิ่งไปเบิ่งห้องน้องปลาก่อน
ไม่ดิบครับ
อืม
อ่า
เดี๋ยวเราไปเอาห้องไปนอนห้องที่
ห้องใด
ห้อง
เปลี่ยนห้องแล้ว
เอาห้องนี่แหละ
เปลี่ยนเลย
อ้าวเมื่อกี้คือว่าเอาห้อง
อ้าวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ออกเป็นหยังเด็ก
เด้อแล้วสองห้องเราเลือกเอาแล้วเนาะ
อืมผู้เดียวอยู่เนาะอยู่ห้องใด
เป็นอะไร
มันหนักละ
ก็ได้
แล้วคนเดียวคนอยู่มันอยากไปห้องแล้วกับป้าเขา
<laughs>
โอ้ อืม ห้องใดก็พอๆกันเนาะงานเบิดกูห้องพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่า
ถ้าคน ยังบ่ได้ก็ออกมาทางนี้เนาะ
น้องปลา ยังสิก่อขึ้นกว้างอีกบ่
แม่น
อืมเพราะว่าทางบ่าวสายเห็นทางช่องมาตูนเพิ่นเนาะ ที่ว่ามีงบมาทางของมาตูนเพิ่นบ่เนาะ
แม่นเลย
อืม
แต่ว่าเพิ่นต้องรอให้อ่าบุกแล้วก่อนบ่
อันนี้เรียกเพิ่นบ่
เอาเลยแล้วก่อน
สิเข้าเฮ็ดห้อง
โอ้
เอาเพื่อนแล้วก่อน
ครัวบ่
แม่น
อื
เอาไปตามขั้นตอนเนาะ
ม
แม่นแม่น
ก็ของครัวทั้งนั้นเลยเนาะ
ออกทางนี้เลยเนาะเนาะ
อ่า
เขตของน้ำติดเลย
เลย
คือว่ามีอ่ามี
อืม
เด้อเด้อไป
อ่า
โดยโดยเอา
เด้อไปเด้อ
ใจกลางห้องน้ำพร้อม
นั่นนั่นฝากแล้ว
จะจะ
แม่นบ่
ไปทางหลังเนี่ยไปทางหลังกล้องไปเนี่ย้
โอ ย
อ่าถือว่ามีข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆได้เนาะบ้านน้องปลาเนาะ
แม่เนาะ โอ้ย
ถือว่าสิเฮ็ดห้องครัวแน่แล้วก็สิเฮ็ดอ่า
ของน้ำ
ห้องน้ำแน่
ของน้ำนี่
เจ้า
หรือว่าติดเลยเนาะ
แม่น
อืมคักเด้นี่ แต่ว่าเพิ่นให้เฮ็ดตัวนี้แล้วกันเนาะเฮ็ดไปเป็นตามขั้นตอนบ่
แล้ว
แม่นะ
อื
อืม
ม ก็ดีใจน้ำน้องปลาเพิ่นเนาะขอแก้ว
แล้วก็เทพื้นตอน โดยดีใจนำน้องเพิ่น
โอ้ย
ที่อ่าเพื่อนก็ใกล้จะสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าโบกมื้อนี้อาจสิแล้วผนังข้างในเนาะ
อืมเพิ่นว่าประมาณมื้ออื่นนี่สาวแก้ว
อืม
ปืนนี่เธอว่าข้างในเห็นเรียบร้อยบ่
เพิ่นว่า อืมเพิ่นว่ามื้อนี้มัน ขนาดมันยากนะมันบ่แห้งเพิ่นว่ามันอยู่ในเนี่ยมันนั่นแห้ง
โอ้แม่นแม่น มันบ่คืออยู่นอกได้เนาะอยู่นอกมันถึงลมถึงหยัง
แม่
โอ้แบบแบบเฮาโบกแล้วเรียบร้อยก็ มากวดดินนี่
เออไปทางพื้นเด้
อื
ไปมันคือเนาะ
ม
หรือว่าสร้างประเทศละเอียดดีเนาะ
แม่น
สร้างบางคนนี่ถิ่มไปเลยได้นี่
โอ้ ใช้งานได้อยู่เด้
ใช้งานเลย
ถือว่าเก็บเก็บไปใช้ต่ออีกหน่อยเนาะ
อืม
เออเก็บงานละเอียดเนาะ
แบบว่า
ยังได้อยู่รอบหนึ่ง
แม่
มันจังบ่ได้ทิ่มบ่ได้เสีย
เออ
โด
บางอ่ะบางสร้างก็ทิ่มไปนำ
แม่
โอ้รอบ
อ่ะตกพื้นแบบนี้แบบว่าบางสร้างก็ว่าโอ๊ยมันใส่บ่ได้แล้วว่าซั่น
ได้แล้วเฮาทันได้ฉามัน
ก็เลย ทุกมื้อนี่ผู้ผู้ยังแพงเนาะพอสร้างเนาะ
เด้
อ๋อ
โอเคเลยเด้
ผู้
อ่า
แม่นความเพิ่นเด้ผู้
อืม
นั่นเลย
อืม
หมดเลย
บัด
โอ้
บัดสร้างปาดให้ให้เป็นสร้างปาดเจ้าบ่
เออหมดสาม
อืมเดี๋ยวเฮ็ดได้เบิดเนาะ
อืม
แม่น
เอาสามเหลี่ยมปาดได้เบิดคน
สามคน
อืม
อืม
เปลี่ยนกัน
อืมเฮ็ดงานละเอียดดี
คนหนึ่งไอ้คนหนึ่งคนหนึ่งไอ้สองไปกันแหละ
ละเอียดคักแน่
อืม
อ่าลูกปลาก็เห็นนะนั่นบ่คือเห็นปลูกต้นไม้พาไปเบิ่งนี่
ยังปลูกต้นไม้นำบ่
ต้นหยัง
อืมต้องมี
ปลูกต้นไม้
ปลูกปลูกต้นหยังนะ
ม่วง มีม่วง
ต้นม่วง
อ๋อ
อืม
หัวกับไผเฮ็ดเองไผเฮ็ดให้นี่
ปลูก
โอ้
ใช้ปลูกต้นหยังแน่เนี่ย
โอ้ แล้วแบบนี้เนาะ
ที่ที่ที่บ่
อืม
ฮะ
ต้นมังมี่บ่น้องปลานะ
เลย
ใส่
โอ้ที่ที่ไหน
จะต้องเอาออกต้นมังมี่ด้วย
เอายังออกอยู่หัวเขายังพันนั้นยังมา
บ่
โอ้เฮ็ดอีเฮ็ดหัวมาอีก
ตอก
ซากซาก
อ๋อ
อืม
ข่อยว่าเนาะสาวแก้วเนาะเอามังม่วงไปอยู่หน้าเนาะ
แม่น
เอาออกไม่สองนะ
อืมเอาออกไปสองก็ได้
เอาออกบ่ซองก็ได้ให้ป้าแต่ต้นม่วง ต้นม่วงยังโดกนี่
เกี๊ยวเสวย
เขียวเสเบย
เขียวเสวยปีหน้าก็ได้กิน
อืม
เอ้ามึง
เอามากินเฉย
มึงมึงต่อกิ่งบ่นี่
แม่น
แม่น
เอา
เจ้าเอาพุ่นเอาหยังใส่เด้อ ขี้งัวขี้หยังใส่
ต้องเอาฝุ่นขี้งัวมาใส่
เนี่ยซ้ำเธอก็จะใส่มัน
ให้มันงาม
มังมีใช่มังมีนางบ่มังมีนี่
ใจ
มีหนัง
โอ้แซ่บได้มีนะ
โอ
ห้วานได้นี่
ถ้ามากินน้ำนกลูกปลาแล้ว
คอยเบิ้ง
ต้นนั่นได้สะดวก
ก็นางคือกัน
เขียวเสวยคือกัน
มึง
ทำตัวครัวกับมันกับนั่นไว้เนาะ
ได้ต้นอยู่ได้ใช่เนาะ นี่ก็สองต้นแหละ
ถ้าซื้อมานี่
โอเคพี่น้องเนาะนี่ก็เฮือน ทางหลังบ่าวสิพองนี่ก็เฮือนน้องปลาพี่น้องเอ้ยก็ถือว่า ฮอดขั้นตอนสาบแล้วพี่น้องเนาะสมือนี้ก็ได้เนาะแต่ว่าสาบแต่ว่า มื้ออื่นทางนายช่างเพิ่นว่าคือสิบุกให้มันแล้วทางในเพิ่นซะเนาะเพราะว่า มันก็เฮ็ดยากแน่ซุมื้อนี้เนาะมันก็บ่แดดพี่น้องเอ้ยบดครึ้มๆสิแดดพี่น้องเอ้ยมันบ่แดดแต่มัน นานแห้งเนาะกับมันอยากนาแน่พี่น้องเอ้ยสาบปูนนาถ้าเฮาสิ เฮ็ดไว้ก็เฮ็ดบ่ได้เนาะเพราะว่ามันสิโยดลงเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ ค่อยๆเฮ็ดไปพี่น้องเอ้ยถือว่าขั้นตอนที่ว่าเพิ่นสาบเพิ่นสาบมันแห้งเนาะ มันแห้งแล้วก็เพิ่นจังขึ้นไปโบกไปปั้นอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย ถือว่าเพิ่นสิมันหนาเพิ่นสิเอาขึ้นเฮ็ดแล้วบัดเดียวก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือเฮือนน้องปลาพี่น้องเอ้ย ถือว่าใกล้สิเสร็จสิ้นเป็นสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยดีใจนำน้องปลาเด้พี่น้องเอ้ยถือว่าใกล้สิได้อยู่เฮือนใหม่แล้วเนาะพี่น้อง ถือว่าในสร้างเพิ่นก็เฮ็ด ไวพอสมควรเด้เนาะบ่าวสีพองก็บ่ได้มาแต่ดนนะพี่น้องเอ้ยแต่เฮือนน้องปลา เริ่ม ยังทันได้มุงหลังคาพี่น้องพี่น้องบ่าวสีพองบ่ได้มาหาทางป่าก็ได้ มาชุดก่อนน่ะยังบ่ได้มุงหลังคามาชุดนี้ป้าโตพี่น้องเอ้ยถือว่าแล้วเด้เนาะ ถือว่าแล้ว เกือบ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งแล้วนี่ก็ได้เพราะว่า ได้จับเปลี่ยนเสาเป็นทีมห้อยเนาะจับเป็นบางต้นแล้วพี่น้องเอ้ย สงสัยสิบุเสาน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ดีใจน้องปลาเลยพี่น้องเอ้ย ใกล้จะได้ อยู่เฮือนใหม่แล้วเนาะพี่น้อง เราก็ได้เข้าสัมภาษณ์ทางเพิ่นก็ อ่าฮู้เล็กน้อยเด้อพี่น้องเนาะก็เพิ่นว่า สิเฮ็ดให้แล้วข้างในมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นถือว่าแล้วเรียบร้อยนะเพิ่นว่าให้เสร็จสิ้น บ่ให้ค้างคาหยังเพิ่นว่า ถือว่ามื้ออื่นแล้วข้างในก็ มื้อฮือ มื้อตึงไปก็คือสิ ฉาบทางนอกพี่น้องเอ้ย คือสิฉาบหรือว่าสิโบกข้างนอกเนาะ ก็ทางนอกก็บ่เกิน สองมื้อสามมื้อพี่น้องเอ้ยสามมื้อก็แล้วเลยเนาะ เพราะว่าทางนายช่างเพิ่นก็เป็นเบิดซุคนพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะ นี่คือทางหลังบ้านทางน้องบ้านหลังบ้านน้องปลาพี่น้องเอ้ย ทรงโมเดิร์นงามเด้พี่น้องเนาะทรงนี้ก็ได้ ถือว่าตกแต่งเบิดนี่ก็ก็สิเบิดหลายแสนอยู่ก็ งามในทรงนี้เนาะคือสิประหยัดทุนแน่พี่น้องเอ้ยคือสิ เป็นหลังคาหยังก็คือไม้ก็คือสิบ่เบิดเบิดก็คือสิบ่หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็คือว่า ได้ยินเว้าเมื่อกี้นี้คือว่าสิเฮ็ดห้องครัวเกาะห้องครัวออกมาอีก พี่น้องก็รอลุ้นกันไปเนาะว่า อ่าสิออกมาแบบใดพี่น้องเอ้ยทางห้องครัวน้องน้องปลาเพิ่นก็ได้ เราก็ได้สัมภาษณ์ข้างนอกเพิ่นก็ อ่า เติบเลยเนาะพี่น้องเฮากะคลิปเฮาก็คือสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่าวสีพองก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งคลิปหน้าต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มาอัปเดตทางเฮือนน้องปลาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าเฮือนน้องปลานี่ก็ <sighs> สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ดีอกดีใจนำน้องหลายๆพี่น้องเอ้ยอ่าก็รอชมติดตามต่อไปเนาะมื้อนี้มาหาน้องปลาพี่น้องก็พอมีอย่างไรสำหรับคลิปนี้บ่าวสิพ้องก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงบ่จิคู่สุคนเนาะ